สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู ต้นไม้ที่มีดอกสวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆรู้จักกันดีนะครับ แต่ว่าใบเขาจะแปลกกว่านี่ครับ พุทธรักษานะครับเนี่ย แต่ใบตัวนี้เป็นใบลายนะครับ เนี่ย เป็นใบลายใบด่างๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเป็นใบสีเหลืองๆนะครับ มีสีเขียวเหลืองตัดกันนะครับนะครับ สลับกันอย่างนี้นะครับ เป็นเส้นๆนะครับ ใบเขาสวยงามมากเลยครับ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ก็ หาซื้อได้ตามร้านต้นไม้หรืองานเกษตรทั่วไปนะครับจะมีนะครับร้านต้นไม้อาจจะไม่มีนะแต่งานเกษตรจะมีนะครับ พวกงานต้นไม้แปลกๆวันนี้จะให้เพื่อนๆมาดูดอกของเขานะครับ อันนี้คือดอกของเขาเป็นสี ส้มสีแสด สดใสสวยงดงามนะครับ แต่ว่ามันเริ่มเฉานะครับ เพราะว่า น้ำหยดอยู่ใต้หลังคานะครับฝนตกเลย ใบเริ่มเฉาหน่อย แต่ให้เพื่อนๆดูใบเขาสีสดมากนะครับเนี่ยฮะออกดอกแล้วครับนะฮะ ต้นโตเต็มที่ของเขานะครับ ก็จะมีความสูงถึง 2 เมตรเลยนะครับ แต่อันเนี้ยยังโตไม่เต็มที่ครับก็ประมาณนี้เลยครับ2 เมตรกว่าๆเลยนะครับ แต่ ใบเขาจะออกมา บ้างเขาจะออกมายังเป็นสีเขียวเข้มก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็กลายออกมาเป็นสี นี้นะครับ แต่ โดยปกติแล้วเขาจะออกมาเป็นสีนี้เลยนะครับ สีลายด่างนี่ครับ แต่บางทีก็มาเป็นสีเขียวแล้วค่อยมาแตกลายด่างทีหลังนะครับนะฮะ ก็ดินที่เขาชอบก็เป็นดิน นี่ดูหลังใบนะครับเนี่ย นี่ต้นเดียวกันจะมีสองสีสองใบนะครับดูครับ หลังใบก็เป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ก้านใบก็ เป็นอันสีนูนๆอันเดียวนะครับ ยาวถึงปลายนะครับเนี่ย ต้น ดินที่เขาชอบก็ดินอุ้มน้ำนะครับ ดินทรายอุ้มน้ำดินเหนียวดินอะไรที่อยู่อุ้มน้ำครับปลูกชายบ่อชายน้ำขอบบ่อตามน้ำไหล ของบ้านก็ ทำให้เขางดงามได้นะครับ เป็นไม้ที่ชอบความชุ่มชื้นชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ดอกสวยงามมากนะครับ พุทธรักษาใบด่างนะครับ ก็วิธีขยายพันธุ์ก็คือการแยกแตกหน่อนะครับ เราเอาเสียมเขาแทงหน่อออกมาก็เอาเสียมแงะออกมาเลยครับ ไม่ตายครับเป็นไม้ที่ทนทานตายยากนะครับ นะฮะ เขาขึ้นมาเป็นชั้นๆเป็นข้อๆนะครับ ใบก็ออกสลับ ขึ้นมาเป็นชั้นเป็นข้อต่อหนึ่งใบนะครับเนี่ยฮะสลับไปสลับมานะครับนี่ออกใบใหม่แล้ว นะฮะแล้วยอดก็จะเป็นสี ม่วงๆนะครับเนี่ยอมม่วงๆนะครับเป็นแดงส้มๆนะครับอมม่วงๆดอกสีส้มนะครับ เพื่อนๆก็มาดูครับเนี่ยแตกหน่อใหม่นะครับเนี่ยก็แตก เขาแตกตรงโคนของลำต้นนะครับนะฮะแยกหน่อไปเรื่อยๆ เพราะว่า เวลาน้ำชุ่มชื้นเขาก็แตกหน่อไปเรื่อยๆนะครับ แตกกระจายไปเรื่อยๆนี่นะฮะ เพื่อนๆสนใจก็สอบถามได้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาทำการแยกหน่อกันนะครับเนี่ย ก็ดูที่โคนนะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นดินทรายนะครับเนี่ยครับ ด้านหน้านี่คือเป็นดินทรายนะครับเดี๋ยวเราก็ ขยายพันธุ์โดยวิธีการเอาหน่อออกมานะครับ โอ้เจอหินครับ ตรงนี้เป็นกองทรายเก่านะครับ ก็มีทรายมีหินบ้างครับ นี่แทงไปอันนี้เห็นรากนะครับเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นรากที่เขากำลังแตกออกมาอีกนะครับเนี่ยฮะ นี่ครับ นี่เขาก็กำลังขยายรากออกมาอีกนะครับเนี่ยฟันแทงขาดไปแล้วครับเดี๋ยว งัดออกมานะครับ ส่วนความเชื่อนะครับ ก็คนสมัยก่อนนะครับเขาก็มีความเชื่อว่า ปลูกต้นพุทธรักษานี้ไว้นะครับไว้ที่บ้านนะครับจะช่วยคุ้มครองนะครับปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายออกไปนะครับมีความเป็นสงบสุขนะครับและเป็นไม้มงคล จะทำให้เราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ เพราะว่าพุทธรักษาเป็นไม้พันธุ์ที่มีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้า คุ้มครองรักษาไว้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆดึงแยกมาพันนี้เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับได้ออกมาแล้วครับเนี่ย ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ แยกหน่อออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาแตกหน่อออกมาอีกแล้วครับเนี่ยนะ แล้วรากเขาจะขยายลามไปเรื่อยๆนะครับหน่อต่อหน่อนะครับ แทงออกไปนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นหน่อไหมครับเนี่ยแทงออกมาอีกแล้วครับ นี่ก็มีหัวออกมาอีกแล้วครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเราไปทำการ ชำกันนะครับ วิธีการเพาะนะครับเพื่อนๆควรใช้เป็นขุยมะพร้าวดีที่สุดเลยนะครับเนี่ยฮะเพราะขุยมะพร้าว จะอุ้มน้ำนะครับ และมีความชื้นตลอดเวลานะครับเพื่อจะทำให้ รากเขาขยายพันธุ์ได้ดีนะครับเพราะต้นไม้ชนิดนี้เขาชอบความชุ่มชื้นนะครับ ยิ่งดินชื้นดินเปียก เนี่ยฮะใส่เข้าไปนะครับ เอาเป็นขุยมะพร้าวดีที่สุดนะครับเพื่อนๆถ้าเพาะนะฮะ เดี๋ยวไม่กี่วันก็ยอดใหม่ก็แทงออกมาแล้วนะครับ นี่คือการขยายพันธุ์ ที่ดีที่สุดเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะ นำต้นไปปลูก กับดินเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาเป็นไม้ที่ตายยากนะครับดินที่มีความชื้นนะครับเปียกชุ่มนะครับ หรือตามขอบบ่อ มีบ่อน้ำจัดสวนตามบ่อปลาบ่ออะไรก็ไว้ตามขอบบ่อก็ได้นะครับ นี่นะครับ เอาไว้ประมาณนี้นะครับเนี่ยฮะ โอเคนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับแล้วผมจะนำไม้มงคลไม้ประดับไม้ฟอกอากาศไม้สวยๆงามๆมาให้เพื่อนๆรับชมนะครับสวัสดีครับ